โยนชัย Channel ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา พบปะกันอีกเช่นเคยคือเก่าคือเดิมนะครับมื้อนี้ บรรยากาศช่วงแรกนะครับ กับการตั้งสูบ มื้อนี้สิมาสูบปลาครับพี่น้องครับบ่อน้อยๆ ของ พานหมีครับ กำลังสิติดเครื่องสูบนะครับ ช่วงแรง บรรยากาศมื้อนี้ครับบรรยากาศการ ตั้งแคมป์มื้อนี้นะครับ มื้อนี้มาครับบ่าวแซมครับ พานแซมครับผม มาครับท่านประธานสำริดครับ หมดแล้วครับหมดแล้วพันมีอยู่ทางหุ่นครับกำลังเตรียมติดสูบ สิเป็นยังไงครับเดี๋ยว แรงนี้ เราสิมาหุงหาอาหารกินกันอยู่นี่ครับบรรยากาศ แคมปิ้งช่วงแรงๆ บรรยากาศยามค่ำคืนครับค่ำคืนนี้ กำลัง หุงหาอาหารหาแนวกินครับมื้อนี้
ยกขึ้นพี่ยกขึ้น
บริหารงานโดย เชฟหมีครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ครับย่าง
โอ้ยจั่ว
มีเมนูย่างครับ
อย่างหยังก็บอกเขาเลยตีล่ะ
ย่างใส่ครับ
เวทสไลด์
สำหรับที่นอนค่ำคืนนี้ครับ เต้นไผเต้นมันเด้อ อย่ามุดเต้นกันเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวไม่คุ้มกัน
บรรยากาศยามค่ำคืนครับช่วงนี้
หนูครับพี่น้องหนู
อาหารบ้านๆเฮาครับ
หนูครับ
หนูครับกำลังสิขัวหนู
เฮ็ดหยังได้มาแล้ว ลักไปลักบ่วงไปเอาเอง
ใส่บ่วงได้คักๆนี่
สับหนูครับโดย เชฟแซมครับ
แก่ข้าวแก่ข้าวแก่ข้าว
กำลัง ใช้ละแนวกันข้าว
ใส่ล่ะแนวกันข้าวอ่ะ ต้องมีแนวกันข้าวดิ เนี่ยมันข้าวเนี่ย เนี่ยช่วยอยู่บ่
ไป
โชยุ โซจู
เหลือเขียบก็ปิ่น
ว้าอนาถคัก
อนาถ เอาละครับ ลงกระทะไปที่เรียบร้อยครับขัวหนูครับ
จะเอาบอกโลกวัวมาเลยเนี่ยไปซื้อ
นี่โดย เชฟแซมครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
ดีเหมือนแซ่บดีเหมือนแซ่บปะ
พ่อ
อันนี้ไม่
ครับเตาย่างครับ บรรยากาศในค่ำคืนนี้ครับรอจะปลามื้อเช้า
ตรงนี้ก็กินหนูไปข้างๆครับ
ครับในช่วงที่กำลังหุงหาอาหารกันอยู่ บ่าวแซมครับ
เป็นไงครับ
บ่าวแซมไปได้เอียนมา เนี่ยครับ
ขนาด
ในสาที่กำลังสิสูบนี่นะครับใส่เบ็ดไว้
เย็นผู้อื่นมันเอามาไทยคือ
นะครับบ่าวแซมไปได้มาโอ้โต่งใหญ่เลย
ไม่ครับ หัวมะพร้าว
นี่นะครับมันๆครับ สำหรับบ่าวแซมมื้อนี้
สารเฮา
บรรยากาศรอบดึกครับช่วงนี้
ดังไปตลอด
ซอยกินทีละน้อย
กับข้าวกับเบิดไปแน่แล้วช่วงนี้ หลายๆคนก็
มันแซ่บเด้
หนังท้องตึงกันหมดทุกคนแล้ว หนังตาก็เริ่มย่อนแล้วครับสำหรับบ่าวแซม
โอ้สีกันว่าซั่นว่า ได้ยินบ่ เอ็ม
นะครับผม
ว่าสีกันได้ยินบ่
จับกันตั้งแต่ ฟ้าบ่ทันแจ้งเลยครับ ใช้ไฟจับเลยแต่เช้าน้ำแห้งพอดี บรรยากาศช่วงเช้าครับ ฟ้ากำลังสิแจ้งช่วงเช้านี้ เช้านี้บ่าวแซมได้กบครับ
เรียบครับเรียบ
กบติดบ่วงครับบ่วงใส่หนู อยู่ข้างสระนี่แหละครับ ตอนนี้ทีมงาน กำลัง ลงลุย
ไว้เก็บไว้
บรรยากาศการหุงหาอาหารเช้านี้ครับ ทีมงานกำลังลง จับปลา ยังบ่ทันแล้วครับ จับตั้งแต่บ่ทันแจ้งตอนนี้ ข้างเทิงกำลังหุงหาอาหาร เตรียมพร้อมเช้านี้ มาช่วงเช้านี้โดยบ่าวสันมือแพงครับ
เยี่ยมครับปลาคอใหญ่
บรรยากาศช่วงนี้ครับ จับปลาจับหยังกันขึ้นมาแล้วก็ เริ่มต้นจัดเมนูอาหารครับบ้านๆเฮาอยู่กลางทุ่งกลางทาคือเก่าครับ เมนูต้มปลาข้าวใหญ่ครับมื้อนี้ มีแต่ปลาข้าวใหญ่เลย ปรุงรสโดยท่านประธานสำริดครับ ทางพี่บ่าวสันเริ่ม สิฮ้อนแล้ว
ไปแล้วหนึ่งละ
มีอีกผู้หนึ่งครับ มีเลียดครับ โอ้ยตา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 ย
โอ้ย ตาย
เมาคัก บรรยากาศรอบๆครับ แดดกำลังเริ่มฮ้อนแล้ว ครับข้างล่างบาเบิด ยังบ่ได้ขึ้นครับปลายังมีอยู่เรื่อยๆ บรรยากาศช่วงเช้าครับกำลัง คนครับหมอนั่นกำลังออกจากเต็นท์มา ตอนนี้กำลังเตรียมครับเตรียมข้าวเช้าครับ กินข้าวกลางทงกลางทาน้ำกันครับบรรยากาศ ทุ่งนา
ปากผมมาเชี่ยมันห้องเนี่ย
หลังจากที่กินข้าวแล้วช่วงนี้ ได้เวลาเก็บของครับ
อย่าบาดอย่าบาด
ตาไปสาหน่วยใหม่
โอ้ใส่ยิบไป โมเมนต์ปลา